สวัสดีครับผมนิวนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน map something evil will happen นะครับผมซึ่ง map นี้มันเป็น map เกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับทุกคนคือเราต้องเอาตัวรอดจากภัยพิบัติและตอนนี้เกมก็เริ่มอย่างไวดูเลย map นี้น่าจะเป็น map ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน smooth มากเลยนะอุ้ยเป็นไรอะพี่ เป็นไรอะ นี่คือเปิดมาก็เล่นเลยนะ ผมไม่รู้ว่า อ๋อตอนนี้คือกำลังเกิดไฟป่าจุดขึ้นมา60วินาทีนู่นครับทุกคนไฟไหม้ โอ้ย เอ๊ะ ผมกลายเป็น Ghost Rider โอ้ยจะทำไงอะทำไงอะมีน้ำไหมเนี่ย อุ้ยแต่บ้านกำลังไหม้นะไม่ใช่แค่มาบ้านผมก็จะไหม้ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ดับไงดับไงมีน้ำไหม โอ้ดับเองอุ้ยหายไป ประมาณ 60% เริ่มหายไป 60% ตอนนี้เราต้องหลบอยู่ในบ้านนะครับ โหดูบ้านหลังนั้นดิ ไฟไหม้แบบว่าไม่เหลืออะไรเลยอุ้ยอุ้ยเราอาจจะโดนนะเมื่อกี้แต่แบบหลังคาโอ้ยโอ้ยโอ้ย คือเราเหยียบอีกทีเดียวคือเราตายทุกคน นี่ก็ทำอะไรกันอะ ทุกคนผมจะบอกว่าถ้าเกิดเปิดเพลงในแมปนี้นะอย่างมันนะนั่นคือ อะไรอะ โอเค โอ้ยเดี๋ยวก็รอ ผมต้องเปิดเสียงแล้วมันเงียบเหงาเกินไปนะพอเปิดแบบ เอฟเฟกต์อะอะไรเงี้ยสภาพแวดล้อมอะ โอเคได้อยู่ โอ้เปิดมาเมื่อกี้แบบจบแบบงงๆอุ้ยอะไรอะ นี่คือหน้ารอนะครับทุกคนมันจะมี shop อยู่ไว้ซื้อของ อุ้ยตัวละครมันดู smooth จังอุ้ย แล้วหน้านี้มันดูดีมากมีอะไรอะโยนสิ่งสกปรก ลอยตัว เป็ดเฮ้ยอยากซื้อเป็ดแต่125 25 บาทขอ100ทุกคน เฮ้ยเปิดมาปุ๊บผมนั่งดูทีวีอยู่นะเฮ้ยอากาศวันนี้มันก็ช่างเย็นโอ้ไม่ ยังไม่ทันเล่นเลยนะ ยังไม่ทันเล่นเลย <coughs> เอ้า เอาเฮ้ย ว่ายังเหงา ผมกดดูเลยเพื่อนได้ไหมแล้วมันเหงาเกินไปนะเนี่ย โอ้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยผมตายแล้วนะทุกคน ให้ตายเถอะพี่ชายพี่ชายก็ตายเหมือนผมหรือเปล่า นักยิงปืน หลบออกจากสายตาของ sniper แต่ว่า sniper โอ้โห โอ้ man อ้าว วิ่งก็ยิงเฉียดเบ้าเขายิงเฉียดเสาไปเมื่อกี้ เกือบตายแล้วระเบิดมันคืออะไรทุกคน โอ้โอโอ้โอ มันเอาไว้พังของเหรอ อ๋อไว้ไปห้องต่อไปเอ้ยเตียงมาครับทุกคนเราสามารถกดนอนได้นะครับทุกคน ไม่ใช่กดระเบิดสิไม่ใช่กดระเบิดแอบตรงนี้ปลอดภัยสุด โอ้ โอ้แอมไฟแล้วคุณล่ะอ้า โอ้ผมก็สบายดีนะ วางมั่ววางมั่ววางมั่ว อุ้ย sniper sniper โอ้ทุกคนเขานั่งชิวกันนะผมมาระเบิดจากชั้นบนแล้วก็ลงมาชั้นล่างโคตรแบบเอาเฮ้ยไม่ได้จะกด ตุ้มโอ้เป็นแบบที่เงียบเหงามากทุกคนเพราะว่าผมไม่กล้าเปิดเพลงเพราะว่าเพลง เดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง ผมกลัวเปิดเพลงแล้วแบบลิขสิทธิ์มันจะแบบ โดนเลยอะดิอย่างเงี้ยอย่างนี้รอดไหมอย่างนี้รอดไหม โอ้ไม่รอดไม่รอด ไม่ได้กินนะไม่ได้กินเราลองหลบหลังต้นไม้นะอยากรู้ว่าความแข็งแรงของต้นไม้ นี่ยืนหลังต้นไม้นะทุกคน โอ้ยพี่แรงจังพี่แรงเกิน เพื่อนเราโดนเลง โห19 วิ ถ้าเกิดเป็นโดนแกตลิงนี่แบบโคตรน่าจะตื่นเต้นนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในมุมอับที่ sniper ไม่สามารถยิงได้เพราะฉะนั้น เราจะเดินไประบาดระบาดระเบิดระบาดสะบุดอะไรอะระเบิดบ้านหลังนี้นะ ตูม โอเค โอ้ โอ้ย โอ้ยสมองผม เอา จบไอ้อันนี้อะไร ทุกคนมันมีลูกบอลแบบยังกับไอ้เนี้ย หลุมดำมันทุกคน หลุมดำหน้ายิ้มทุกคนเคยเจอหรือเปล่านี่คือการพบเจอครั้งใหม่ของนักฟิสิกส์ ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ พี่จังกินเท่นะน่าจะเป็นบอท โอ้ตอนนี้คือบอกเลยว่าถ้าที่เล่นมานี่คือผมเต้นมันสุดแล้ว ไม่กดเต้นตรงไหนทุกคน กดเต้นไหม แท็บ โอ้ไม่มีอะไรละ นี่คือแมปอะไรฝนจะหยุดตกในอีกฝนตกเฉยๆนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฝนเงิน เราจะรวยกันแล้วทุกคน โอ้ ชายเฉิง ฝนเงิน ทุกคน เรากำลังจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ผมขอเนี้ย What? ยังไม่ทำอะไรเลย ฝนกดมาแมปสุดท้ายแล้วกันทุกคนก่อนเข้านอน โอเคก็คือห้ามออกข้างนอกเลยโอ้ คือต้องมีกำแพงพังอะทุกคนแต่ว่าเราจะแบบให้คนอื่นอยู่ดีๆได้ไงอะ เนี่ยเราก็วางง่ายอย่างนี้ทุกคนโอ้ย นี่ไงโอ้ยโอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนฝนกดมันจะกัดไม้ด้วยทุกคน ไม่นะ ตอนนี้ที่แอบเราไม่มีแล้วทุกคนเราต้องพยายามแบบว่าหาที่แอบให้มีให้พอ ระเบิดทำไมระเบิดทำไมโอ้ไม่นะเพื่อนเราจะรอดหรือเปล่าถ้าเกิดผมวางระเบิดแล้วเพื่อน โอเคเราจะไม่แกล้งกันนะเราจะไม่แกล้งกันนะเราจะอยู่ให้จบเกมโอเคไหม อุ้ยฝนไม้นี้มันจะพัง47 วิเราอยู่ไม่น่ารอดนะอันเนี้ย โอ้ย ทำไมดี โอ้ ไม่น่ารอดอะผมต้องระเบิดตรงนี้ทิ้งนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้ไปทางง่ายๆไงแต่ตรงนั้นก็จะระเบิดไปด้วยนะลืมคิด โอ้ยตรงนี้ยังยืนได้อยู่โทษทีเฮ้ยผมเปล่านะผมเปล่าผมไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่อะไรตกใส่หัวเอ้ยขาผม ตายเพราะจมน้ำอีกแล้ว ขออีกสักแมปขออีกสักเกมนะขออีกสักเกมตายไวเกิน โอ้ คนนี้ที่อยู่ก็ โอ้ที่เราอยู่ก็อยู่รอดนะถ้าเกิดเราไม่ระเบิดมั่วซั่วเมื่อกี้ เอ้ยท่าเต้นพี่เฟี้ยวจังคนนั้นมาอันนี้แมปท้ายของจริงนะทุกคนเกมท้ายไม่มีอยู่จริงผมบอกไว้ก่อนแต่ผมจะบอกว่าเกมสุดท้ายแล้วเนี่ย พี่ชายผมมีตังค์เท่าไหร่113 บาทผมซื้ออะไรได้บ้างอะ ผมอยากลองซื้ออันเนี้ย เครื่องใช้ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่มีอะไรพิเศษ ผมซื้อครับ โอเค ผมจะลองดูผมอยากรู้ว่าช้อนพี่เนี่ยที่ผมซื้อพี่มาพี่จะเป็นยังไงพี่ ฝนเลเซอร์โอ้มีฝนกดเลยมีฝนเลเซอร์ถามจริง นี่ช้อนทำอะไรได้ ฮะ ฮะ อุ้ยไป จะไม่ทำอะไรเลย โอ้ตายอีกแล้ว ปิดคลิปเลยแล้วกันใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาบอกเลยครับผมแล้วผมหล่อไหมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองอยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไรส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใครไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ โอ้